บางทีคุณอาจจะคิดว่าการทำคลิปให้ปังใน TikTok เนี่ยทำไมมันยากจังเลย ไม่ต้องกังวลไปครับ ถ้าคุณนำวิธีนี้ไปใช้มันจะง่ายขึ้นมากๆเลย คุณต้องเริ่มจากการอย่าคิดอะไรที่มันยาก ชวนปวดหัว เพราะ 90% ของคลิปที่ปังบน TikTok มีพื้นฐานมาจากความทั่วไป แล้วมันคืออะไร ความทั่วไปก็ตรงตัวเลยฮะ คือสิ่งที่คนเราเนี่ยสามารถพบเจอได้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน โดยปกติแล้วคนที่เข้ามาดู TikTok เนี่ยเพราะว่าเขาเหงา เขาเข้ามาแก้เบื่อ ดังนั้นเขาจะหยุดดูวิดีโอที่เขารู้สึกว่าเขาอิน หรือว่าเขาสามารถเชื่อมโยงกับมันได้ เช่น ถ้ามีคนถ่ายคลิป แล้วคนที่ขับรถอ่ะดันบ่นให้เพื่อนฟังเรื่องหัวหน้า ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำคุณก็จะเข้าใจสถานการณ์นี้ได้เป็นอย่างดีเลย และจะมีอารมณ์ร่วมจนดูคลิปนี้จนจบ ประมาณว่าอยากรู้ว่าไอ้คนนี้มันจะบ่นอะไร จะบ่นเหมือนกับที่ฉันคิดหรือเปล่า ซึ่งการพูดแบบนี้ครับเราก็ทำกันทั่วไปอยู่แล้ว แค่ไม่เคยมีใครหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเก็บไว้ก็เท่านั้นเอง คุณแค่ต้องเข้าใจก่อนว่าคุณทำคลิปให้ใครดู และปกติสถานการณ์ในชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง เช่น คุณต้องการจะทำคลิปให้คนที่ชอบตื่นเช้าดู คุณก็ต้องรู้ว่าคนที่ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องเจอกับอะไร คุณก็แค่หยิบสถานการณ์นั้นๆน่ะมาเล่า เช่น การตื่นเช้าเนี่ยจะได้เปรียบกับคนอื่นเลยนะ มันจะทำให้เราได้สูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า มีเวลาทำอะไรมากกว่าคนอื่น อะไรประมาณนี้ฮะ นี่คือสูตรที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลย ซึ่งตั้งใจนำมาบอกแค่คุณเลยนะเนี่ย ในท้ายที่สุดขอให้จำเอาไว้ว่าการทำ TikTok เนี่ยมันก็เหมือนกับการปลูกดอกไม้ เราไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะออกดอกเมื่อไหร่ แต่ถ้าดอกของมันบานขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็มันย่อมสวยงามแล้วก็คุ้มค่ากับการลงแรงของเราเสมอนะครับ